นี้นะครับพ่อค้าจะมาบอกวิธีเรื่องของการเลือกนะครับ การเลือกทุเรียนก่อนแกะนะครับ ที่กำลังสุกดีนะครับ หรือลูกค้าแต่ละคนจะกินกำลัง อะไรเขาเรียกนะครับ กำลังดีนะ กำลังดีนะครับ มาดูวิธีการเลือกทุเรียนนะครับ กำลังสุกดีนะครับ เมื่อลูกค้าได้รับทุเรียนแล้วต้องเช็คยังไงก่อนนะครับ เพื่อป้องกันลูกค้าจะแกะทุเรียนก่อนสุกนะครับ ก่อนสุกนะครับ เพราะบางคนไม่เข้าใจนะครับ พอถึงปุ๊บมันลำบากนะครับในการขนส่ง ทางสวนเราคำนวณยากมากนะครับ เพราะบางครั้งการส่ง 2-3 วันนะครับ สำหรับกทมนะครับ หนึ่งนะครับ เมื่อเราได้รับทุเรียนแล้ว เราต้องเช็คดูนะครับ อะไร หนึ่งก็คือขั้วหรือว่าขั้วติดกับปลิงนะครับ ปลิงนะครับ ขั้วติด ถ้าขั้วปลิงหลุดแล้ว แสดงว่าทุเรียนสุกแน่นอน อันนั้นสุกแล้วนะครับ เริ่มจะ เขาเรียกว่าสุก เริ่มจะงอม กำลังดีนะครับ ถึงปุ๊บ สอง เราดูรอยต่อ ดูรอยต่อของปลิงกับ มันจะบวม มันจะมีรอยเป็นสีเขียวๆ แสดงว่านั้นสุกแล้วนะครับ มันสองขั้นตอนง่ายๆ แต่สำหรับบางคนที่ชอบกินทุเรียนสุกงามหามนะครับ สุกงามหาม สุกงามหามนี่เราต้องดูตรงไหนนะครับ ดูตรงไหนนะครับ ปลิงมันอาจจะไม่หลุดนะครับ คนที่ชอบกินระยะนี้ปลิงไม่หลุด เราลองเคาะดูนะครับ เอามีดนะครับ ถือทุเรียนขึ้น อย่าวางติดกับพื้นนะครับ ถือปุ๊บ แล้วก็เราใช้มีดเคาะ ปอกปอกปอก ถ้าได้ยินเสียงโปร่งๆนะครับ แสดงว่าเนื้อหลวมแล้ว นั่นคือเราสามารถแกะได้ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจ เราเจาะใช้มีดนะครับ ปลายแหลมเจาะเป็นสามเหลี่ยมก่อนสักรูนิดๆ แงะขึ้นเพื่อดูเนื้อ แล้วก็เราสามารถเอานิ้วแหย่กดดูนะครับ ถ้าเนื้อเริ่มนิ่มแสดงว่าเราแกะได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเคาะแล้วดังแปกแปกแปก ยังแปกแปกอีกนะครับ อันนี้ยังแกะไม่ได้นะครับ ยังแกะไม่ได้นะครับนะ นะครับ เราเป็นห่วงตรงนี้นะครับ เพราะบางคนลูกค้าแจ้งมาว่า ซื้อปุ๊บ ทำไมถึงแล้วยังไม่สุกอีกนะครับ ขอให้ลูกค้าทุกคนเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าทุกนะครับ ทุเรียนสุกนะครับ สุกแน่นอนนะครับ ถ้าไม่สุกเรายินดีเคลมใหม่นะครับ ส่งใหม่ไปให้เลยนะครับ แต่ต้องอดใจรอนิดนึงนะครับ ขั้นตอนที่นะครับ ตามที่พ่อค้าแจ้งไปนะครับ ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ ขั้นตอนนะครับ